สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์นี่แล้วจ้านางก็ได้หายแล้วแล้วก็มาโรงเรียนแล้วจ้านางมาโรงเรียนมื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วบัดนี้นางก็ อั่น สิได้เฮ็ดคลิปต่อละจ้ะนางก็ อั่น มาโรงเรียนก็ยังมีไออยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่มีอาการอย่างอื่นนางตรวจแล้วตรวจแล้วบ่มีแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่ามันจางๆนะจ้ะพี่น้องตรวจมื้อแรกที่มันที่นางตรวจก่อนจะมาโรงเรียนน่ะมันจางๆแล้วบัดทีนี้ อั่น นางก็ถามน้องที่เขาเคยเป็นก่อนน้องเขาก็บอกว่ามันก็จางๆซั้นล่ะพี่มันบ่หายไปเลยมัน อั่น แต่ว่าบ่เป็นหยังหมอเขาก็ให้มาโรงเรียนไปทำงานทำการได้ตามปกติซั้นจ้ะนะน้องเขาว่าเนาะแต่ว่าตั้งแต่นางตรวจจนฮอดมื้อนี้นางก็คิดว่ามันหายไปแล้วล่ะจ้ะมันบ่มีดอกเพราะว่านางก็บ่มีอาการอิหยังธรรมดาเลยล่ะจ้ะ นางก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะแจ้งแล้วเด้อนี่จ้ะพี่น้องเจ็ดโมงมื้อนี้บ่มีแดดจ้ะธรรมดานี่โอ๊ยแดดแรงหลายพู้นน่ะจ้ะพี่น้องเป็นฟ้าครึมๆมื้อนี้ แดดก็สิมีอยู่ล่ะช่วงบ่ายๆพู้นจั่งใดบุ แต่ว่ากลับคืนมาหนาวอีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอาทิตย์ที่นางป่วยหั้นยังร้อนอยู่จ้ะ อาทิตย์นี้น่ะ ติดลบหลายติดลบเก้าอีกแล้ว แต่ว่าก็มันก็หิมะตกลงมาก็สิมาละลายอั่นซุมเก่านี่ล่ะจ้ะหิมะซุมเก่าก็สกปรกเดะจ้ะพี่น้องช่วงหิมะละลายมันสิสกปรกจักหน่อยเพราะว่ารถแล่นเหยียบน้ำใส่จั่งซี้นะจ้ะมันก็จะสกปรก จ้ะพี่น้อง หิมะละลายหลายแล้วจ้ะย่างฝั่งนี้ได้แล้วจ้ะพี่น้อง หิมะออกเบิดแล้วเขาตักหนีเบิดแล้ว นางก็บ่มีหยังหลายจ้ะนางก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าอั่นอาการนางน่ะหายแล้วนางมาโรงเรียนคือเก่าแล้วแล้วนางก็จะได้ทำคลิปต่อไปจ้ะสำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย นางก็ฝากพี่น้องคือเก่าเด้อจ้ะฝากเป็นกำลังใจนำแหน่เดี๋ยวนางก็จะกลับไปหาพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า